ที่มาที่ไปของว่านจักจั่น ว่านจักจั่นหรือว่านต่อเงินต่อทอง หลายต่อหลายคนมักเข้าใจว่า ว่านจักจั่นเป็นว่านกึ่งพืชกึ่งสัตว์ ประเภทเดียวกับพวกมักกะรีผล จึงทำให้เกิดความเชื่อที่ว่า ผู้ใดได้บูชาก็จะมีทรัพย์สินงอกเงยไม่ขาดมือ ฟังดูแล้วมันน่า อัศจรรย์อะไรปานนั้น และต่อให้เชื่อกันแค่ไหน แต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ก็ได้ชี้ชัดไปแล้วว่า เจ้าว่านจักจั่นที่หลายคนบูชานี้ ที่แท้แล้วก็คือ จักจั่นที่ตายแล้วจากการติดเชื้อรา ไม่มีส่วนไหนที่เป็นว่านหรือพืชเกี่ยวข้องตามที่เข้าใจ จักจั่นจะติดเชื้อราในขณะที่เป็นตัวอ่อนในช่วงที่ขึ้นมาลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยเหนือดิน ในระยะนี้จักจั่นจะอ่อนแอมาก ประกอบกับอากาศขึ้นจากหน้าฝนที่มีความชื้นสูง ทำให้เชื้อราที่แพร่กระจายได้ดีในอากาศ และเมื่อเชื้อราตกลงไปอยู่บนตัวจักจั่นผู้อ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำจึงทำให้เชื้อราสามารถ แทงเส้นใยเข้าไปและเจริญเติบโตภายในตัวจักจั่นได้ดี โดยอาศัยน้ำเลี้ยงในตัวจักจั่นเป็นอาหาร และทำให้จักจั่นตายในที่สุด เมื่อจักจั่นตายแล้วเชื้อราก็หมดอาหาร จึงต้องพยายามไปหาอาหารที่อื่น โดยการสร้างโครงสร้างสืบพันธุ์ที่มีลักษณะเหมือนเขาโผล่ขึ้นเหนือพื้นดิน สเปอร์ หรือหน่วยสืบพันธุ์ที่ติดอยู่บริเวณปลายเขา ที่สร้างขึ้นเหนือพื้นดิน จะต้องอาศัยลมหรือน้ำในการพัดพาให้ไปตกอยู่ในที่อื่นๆ เพื่อค้นหาจักจั่นโชคร้ายตัวต่อไป จากการศึกษาของนักวิจัย จากไบโอเทคพบว่ามีราทำลายแมลงในประเทศไทยมากกว่า สี่ร้อย ชนิด พบได้ทั้งบนหนอน แมลงวัน มวน เพลี้ย ผีเสื้อ ปลวก แมลงปอ แมงมุม มด เป็นต้น แล้วถ้าเราเราท่านท่านทั้งหลาย เผลอกินเจ้าราชนิดนี้เข้าไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้น โดยปกติแล้วพวกเชื้อราทำลายแมลงในว่านจักจั่นนี้ ถึงแม้จะดูสยดสยองแต่ก็ไม่ใช่เชื้อที่มีพิษ เมื่อคนทานเข้าไป แต่ว่าระหว่างที่เชื้อราชนิดนี้เติบโตอาจจะเกิดราอื่นๆที่เป็นพิษต่อคนแฝงมาด้วย และนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมบางคนทานแล้วไม่เป็นอะไร แต่บางคนทานเข้าไปแล้วเกิดอาการเป็นพิษ จนต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นความเชื่อทางวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับทางไสยศาสตร์ก็จะเชื่อว่าว่านจักจั่น เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชมใช้วิจารณญาณนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึง ความเชื่อทาง ไสยศาสตร์นะครับ ว่านต่อเงินต่อทองหรือว่านจักจั่น เป็นพญาว่านกึ่งพืชกึ่งสัตว์เหมือนแมลงทุกอย่างทั้งตัวปีกขาขน แม้แต่กลิ่นก็เหมือนจักจั่นไม่ผิดเพี้ยน ขึ้นอยู่ชายแดนประเทศลาวและในไทยเราตามเขตจังหวัดรอยต่อชายแดนเกิดเป็นดง เป็นพืชล้มลุก จะเกิดเป็นช่วงๆหัวอยู่ใต้ดิน เกาะเป็นกระจุกกระจุก ละสองสามตัว ตัวประมาณเท่าข้อนิ้วก้อย ถึงนิ้วชี้ ที่ใดมีว่านนี้อยู่จะมีเสียงจักจั่นร้องระงมไปหมดแต่จะไม่เห็นตัว เป็นของอาถรรพ์ทำนองเดียวกันกับมักกะรีผลอย่างไรอย่างนั้น ถือว่าเป็นของกายสิทธิ์ ซึ่งมีเทพเทวดารักษาเป็น ของดีมีอาถรรพ์ ที่หายาก จะพูดได้เลยว่าเกือบชั่วชีวิตของคนบางคนที่เกิดมายังไม่เคยเห็น พญาว่านกายสิทธิ์ประเภทนี้เลย คุณสมบัติพิเศษมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองมีพลังบารมีจากเทพชั้นสูง ดูแล รักษาอยู่มีอิทธิฤทธิคุณในตัวด้านโชคลาภมหานิยม ใครมีไว้จักมีทรัพย์สินเงินทองงอกเงยไม่ขาดมือ และระแวงภัยแคล้วคลาด กันและแก้ของไม่ดีต่างๆผู้ใดได้ครอบครองสติปัญญาที่ดี มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความเจริญรุ่งเรืองมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้า จะทำการค้าขายก็ร่ำรวย มีรากหมายถึงมีความมั่นคงในชีวิต จะทำการสิ่งใดๆก็ประสบความสำเร็จ ชีวิตจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น ว่านจักจั่นเป็นของหาได้ยากยิ่ง นักโบราณมีความเชื่อว่า ใครที่มีว่านจักจั่นไว้ครอบครอง และเลี้ยงด้วยดี ยิ่งถ้าได้ยินเสียงจักจั่นร้อง ถือว่าคุณกำลังจะโชคดีมากๆ ดังนั้นถ้าผู้ใดมีว่านจักจั่นไว้ในครอบครอง และเลี้ยงหรือบูชาเป็นอย่างดี จะพบแต่โชคลาภ ค้าขายก็ร่ำรวย เจรจาสิ่งใดก็สำเร็จ หน้าที่การงานก็จะก้าวหน้าดี และสามารถป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆ ไม่ให้เข้าใกล้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์นะครับ เพื่อนๆรับชมและรับฟังก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ให้พิจารณาดูนะครับ ทีนี้ก็มาถึงคาถานะครับ คาถาบูชาต่อเงินต่อทอง หรือว่านจักจั่น ก็ตั้งนะโมสามจบ และท่องว่า นะชาลิติ อะระหัง สุสินะโส นะโมพุทธายะ มันภาวนาและมันสวดเป็นประจำ จะบังเกิดโชคลาภไม่ขาด มีมาเสมอ ยิ่งท่านผู้ทำการค้าขายด้วยแล้ว ว่านจักจั่นต่อเงินต่อทอง วิธีบูชา น้ำหนึ่งแก้ว ผลไม้ตามสมควร จุดธูปหนึ่งดอก อธิษฐานจิตตามปรารถนา อธิษฐานขอได้เมื่อสำเร็จให้ทำตามที่อธิษฐานขอไว้ วันไหนถ้าได้ยินเสียงจักจั่นร้อง ให้ซื้อหวย ไหว้และอธิษฐานขอให้ถูกหวย วันนี้ผมก็เอาทั้งสองแบบมาให้เพื่อนๆได้พิจารณาและก็ใช้วิจารณญาณเองนะครับ ทั้งทางไสยศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ ก็ต้องขออภัย ต้องขอโทษคนที่มีความเชื่อเรื่องว่านจักจั่นด้วยนะครับ ก็เอามาให้ให้รับชมและรับฟังทั้งสองเรื่องนะครับ ว่าความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็มีชาวบ้านนะครับ ทางจังหวัดราชบุรีนะครับ ได้ขุด เจอว่านจักจั่นนะครับชาวบ้านหาขุดว่านจักจั่นบริเวณรอบอุโบสถ วัดห้วยชินสิงห์ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับที่ราชบุรีก็มีนะครับ เพราะมีความเชื่อว่าเป็นของมงคล เป็นพุทธคุณด้านโชคลาภค้าขายดี มีให้เช่าบูชา พุ่งสูง ตัวละเกือบพัน บ้านหลายคนในตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดราชบุรีนะครับทั้งหญิงสาวชายหนุ่มผู้สูงอายุพ่อค้าแม่ขาย ทราบข่าวกันปากต่อปากนะครับก็พากันไปขุดหาว่านจักจั่น ที่ผุดเป็น ที่ผุดเป็นคล้ายดอกเห็ดสีแดง ชมพูนะครับ ออกมาจากใต้ดินโผล่ โผล่เป็นคล้ายดอกเห็ดสีแดงอมชมพู งอกมาจากใต้ดินโผล่ขึ้นมาให้เห็นเพียง นิดเดียว ชาวบ้านก็ทางราชบุรีนะครับก็ มีเหมือนกันนะครับชาวบ้านก็แห่ไปขุด แล้วก็ ราคาก็ขึ้นเป็นหลักพันแล้วครับอันนี้ก็ แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับใช้วิจารณญาณเหมือนที่ผมบอกเสมอนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องใช้ วิจารณญาณในการ รับชม ถ้าเรามีความเชื่อในเรื่องพวกนี้ถ้าเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ คงไม่เป็นอะไรครับ เอาเป็นว่าสรุปแล้วก็ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ทางวิทยาศาสตร์เขาก็เชื่อว่าเป็น เชื้อราลงไปไปกินจักจั่นตัวอ่อนนะครับ แต่ทางไสยศาสตร์ เขาก็เชื่อว่าเป็นว่านที่ ว่านจักจั่นที่หายาก เป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นแนวทางเมตตามหานิยมทางค้าขาย ทางเรียกทรัพย์นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อและความศรัทธาไม่เหมือนกันครับ ทางวิทยาศาสตร์ทางไสยศาสตร์ก็จะขัดแย้งกัน แบบนี้เสมอมานะครับก็ใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟัง วันนี้ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม